สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในช่อง DLine นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 18 เดือน 12 กันนะครับ จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับสำหรับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศแดดออกทั้งวันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ มาที่เขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับผม สภาพอากาศแดดออกโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยครับ ครับ สภาพอากาศแดดออกในเขตจับระดับสูงนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย